วันนี้เราจะขึ้นรถไฟยูโรสตาร์นะคะ นี่ยูโรสตาร์เราจะนั่งรถไฟไปเบลเยียมกัน เราขึ้น coach number 11 number 11 เลขที่ 11 นะคะ You are here ตอนนี้เราอยู่ 11 12 แล้วอ่ะเรากำลังจะขึ้น น่าจะอันนั้นแหละโค้ชอันนั้น ไป วันนี้เราจะไปไหนกันคะพยา
เบลเยียม
เบลเยียม เราจะไปทำอะไรที่เบลเยียม
ไปกินช็อก
ไปกินช็อกโกแลต โอเค คุณพ่อจะมีไปกินอะไรคะที่เบลเยียม
กินช็อกโกแลตครับ
ชอบกินช็อกโกแลตกัน โอเค นึกว่ามามิจะไปกินเบียร์ค่ะ แม่จะไปกินเบียร์ <laughs> โอเค ให้ไป chips ด้วยใช่ frited chips yeah แล้วก็มี ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ เราข้าม tunnel ข้ามอุโมงค์ใต้ทะเลมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เห็นวิวข้างนอก แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายด้วย พี่เมียทำอะไรอยู่คะ พี่เมียกำลังทำ art ตัวนี้อยู่ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยใช่ไหมคะลูก ส่วนคุณพ่อก็กำลังฝึกเขียนไดอารี่เป็นภาษาไทยค่ะ นี่ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถไฟจากฝรั่งเศสนะคะ ไปยังเบลเยียม สองข้างทางก็เป็นวิวธรรมชาติ นะคะ เราอยู่ที่สถานีรถไฟ Brussels Midi แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟหนึ่งสถานีเพื่อที่จะเข้าไปที่ Brussels Central แล้วหลังจากนั้นเราก็จะถึงโรงแรมค่ะ เราจะกระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมก่อนนะคะ นี่นะคะเรากำลังจะมาซื้อตั๋วรถไฟอยู่ค่ะ เราเตรียมเงินสดมาด้วย โอเค
We want to go to
นี้นะคะเป็น ticket ของรถไฟค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟอยู่เพื่อที่จะไปที่station Kunst-Wet ตัวนั้นนะคะ คือคุณแม่บอกว่าที่นี่เนี่ยภาษาจะใช้สองภาษาใช่ไหมมีภาษาอะไรบ้างนะ
Flemish
ภาษาฝรั่งเศสกับภาษา Flemish Flemish ก็คือภาษาของคนเบลเยียมออกภาษาดัตช์โอเคค่ะไปไปกัน ดูความวุ่นวายนะคะ อันนี้คือที่จัตุรัสค่ะ เขาเรียกว่า Grand Place นะคะ หนึ่งในภารกิจของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องมากินเฟรนช์ฟรายที่ร้านนี้ค่ะ Frit Fry นะคะ โอ้เราต้องเจาะถอดเงินเข้าไปตรงนี้ ตอนที่เราจ่ายเงิน 10 ปอนด์นะคะสำหรับเฟรนช์ ฟรายหนึ่งกล่องใช่
€10.
10 ยูโรเออ10 ยูโร
เพราะว่า
Thank you very much. Thank you very much. โอ้ว้าว นี่ตาดาอันนี้นะคะเมยากำลังกิน frites ของเบลเยียมอยู่อร่อยไหมคะเมยา มันรสชาติเป็นยังไงคะ Do you like it? Good. นะคะเป็น museum ที่เราจะเข้ามาดูกันค่ะ Choco Story Belgium Brussels ค่ะ อะไรลูก ในช็อกโกแลต museum นะคะ อันนี้เป็นป้ายค่ะ ราคา ก็คือ adult. We pay the ticket, we got this thing, this little device, and then we can just swipe here and then listen. เป็นแก้วที่เขาใส่ช็อกโกแลตในยุคต่างๆ แล้วเขาก็บรรยายไว้ว่ามันจะมีไอเดียเล็กๆ อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ จะเป็นแก้วที่ทำสำหรับคนผู้ชายที่มีหนวดเหี่ยวยาว ก็คือแก้วลักษณะนี้ก็คือทำให้เขาไม่หนวดไม่เปียกอะประมาณนั้น ส่วนอันนี้จะเป็นลักษณะของ Queen Cup จะมีหูจับสองด้าน น่าสนใจมาก มีdetail นะสมัยก่อนเนี่ยบอกเลย Tap ตรงไหนอันเนี้ยน้องไม่ได้ tap มันมีอันเนี้ย แล้วก็เอามาฟังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะโมที่ทำช็อกโกแลตนะคะ จะเห็นว่าเยอะแยะมากๆเลย นี่ อันนี้น่าจะไว้สำหรับช่วงคริสต์มาส เปิดก่อนที่ว่า เมยาชอบไหมลูก information มันเยอะมากเลยอะลูกหนูชอบเหรอ นะคะ เป็นโซนที่เมยาตั้งตารอคอยก็คือเป็นการ taste ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้มันจะต่างกันคือ อันนี้เป็นจากปาปัวนิวกินีนะคะ 73% ช็อกโกแลตค่ะ พี่เมียหยิบมาหนึ่งชิ้นแล้วลูกแล้วชิม อันไหนก็ได้ลูก อันนี้แหละแม่จะหยิบอันเนี้ย พ่อ อ่ะอันเดียวก็ได้ Yeah. What's the best part of the museum? Tasting chocolate. นี่ค่ะ ยังอยู่ในมืออยู่นะคะ จบแล้วมั้งคะ น่าจะแค่นี้แหละมั้ง แต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น area ที่เขาทำเวิร์กช็อปของช็อกโกแลตค่ะ เขาก็จะมีเวลาบอกเราไว้ โอเค ออกมาตรงนี้เราก็จะเจอในส่วนของ souvenir shop นะคะ ซึ่งก็เหมือนกันทั่วไปอะว่าราคามันก็จะรุนแรงกว่าข้างนอกนิดหน่อย แต่ว่าหนูอยากได้อันไหน อุ๊บนี่เป็นขนมพื้นเมืองของคนเบลเยียมนะคะ ชื่อว่าอะไรแม่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เป็นร้านของฝาก อยู่ที่ร้านช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งมันยั่วยวนใจมากๆเลย แล้วอันนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณที่ให้เราตักเอง mix and match อย่างในลักษณะนี้ คือเราสามารถตักอันไหนก็ได้ 100 กรัม 6.9 ยูโรค่ะ เมยาก็กำลังจะอ้อนวอนคุณพ่อขอซื้ออยู่ นี่คือ Manneken Pis นะคะ เป็นอนุสาวรีย์เหรอ รูปเด็กฉี่นี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เบลเยียมกัน Brussels ค่ะ เมื่อกี้นี้เราเพิ่งไป museum ไปดูช็อกโกแลต museum กัน แล้วเราก็ไปดูรูปปั้นเด็กฉี่เนาะมาตัวเล็กนิดเดียวเองอะแล้วตอนนี้เมยาก็กำลังบ่นหิวค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่จัตุรัสกลางเมืองตัวแกรนพลาดก่อน แล้วเราจะไปหาของกินกัน หิวแล้วโอเคมาดูเมนูกันเลย นี่ค่ะ โอ้ร้านนี้ก็ดูart ๆนะคะ
ได้
ดินเนอร์วันนี้นะคะเป็นชื่อเมนูว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่ว่าเป็นอาหารประจำชาติซึ่งก็คือ
Beef stew
beef stew นะคะของ
เขาทำ ในเบียร์กับเบียร์
อุ้ยมีเบียร์เหรอ เป็น brown beer ใช่ไหมส่วนของคุณแม่เป็นปลานะคะ
ใช่
เป็นปลาย่างธรรมดา อยากกินข้าวไงเขาเสิร์ฟกับข้าวเมียของเมียเป็นอะไรลูก meatball ปะ meatball นะคะ meatball กับพาสต้าค่ะ enjoy.